เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผมครับในรายการ THE Ak Auto gamer กันเช่นเคยนะฮะโอเคครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูอะไรอะ Subscriber นะครับโอเคช้าสิพายเลยทำเลยไม่ใช่โอเคโอเคครับผมวันนี้เรามา Liveสดกันใน YouTube นะครับเอ้ามีคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับโอเคนะครับเราก็จะมาถามคำถามทุกคำถามนะครับเกี่ยวกับช่องผมนะครับว่าเอ้ยจะเอาอะไรกันดีกับอะไรอ่ะอ่าจะเอานะครับจะเอาอะไรกันดีครับกับสี่ร้อยหนึ่ง Subscriber นะครับเอ้จริงๆมันสี่ร้อยสิบสองนะครับบอกเลยนะครับมันลดเหลือสี่ร้อยเอ็ดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันยังอยู่หลักสี่ร้อยอยู่นะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะครับโอเคโอเคครับผมมาท่านผู้ชมนะครับจะเอาอะไรกันดีครับกับอ่าสี่ร้อยหนึ่ง sub ครับก็ถ้าใครดูดูก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับก็อ่าผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับสี่ร้อยเนี่ยครับสี่ร้อยหนึ่ง sub นะครับโอเคครับผมเอ้ยจะเอาอะไรกันดีล่ะแหมสี่ร้อยหนึ่ง sub ครับผมเอาอะไรดีเอาอะไรดีอ่า Liveสดอยู่นะครับตอนนี้นะครับโอเคคุณภาพ stream อ่าโอเคคุณภาพ stream ก็ดีนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับจะเอาอะไรกันดีครับแชทสดเลยด้านล่างนี้ครับเอาอะไรกันดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับทุกคนทุกท่านทุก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 สิ่งทุกทุกอย่างไม่ใช่ครับโอเคก็ท่านผู้ชมจะเอาอะไรกันดีก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะเอาอะไรครับเดี๋ยวผมก็จะมีอ่าจะมีอ่าบอกไว้อันนี้มันได้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพิมพ์ว่าอ่าท่านผู้ชมจะเอานี้หรืออันนี้อันนี้อันนี้อะไรประมาณนี้ครับก็นั่นแหละครับโอเคครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับว่าท่านผู้ชมจะเอาอะไรกับสี่ร้อยเอ็ด sub นะครับเพราะว่ามันขึ้นเร็วมากเลยครับผมก็แบบเอองงเลยครับงงครับเออใช่ผมงงเลยครับคือตอนนั้นนะผมเพิ่งแบบไงอะเพิ่งสามร้อย sub ไปนะครับแล้วก็แค่แบบลงสองคลิปปั๊บอ้าวสี่ร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยแบบงงงงแบบ stun ไปเลยนะครับเออ stun ไปเลยนะครับนี่ครับก็อ่านตรงเกี่ยวกับได้นะสี่ร้อยสำเร็จคิดก่อนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับคิดก่อนคิดก่อนนะครับคิดก่อนก็ถามท่านผู้ชมนี่แหละครับก็จะเอาอะไรกันดีนะครับอ่าเดี๋ยวผมอ่านแชทก่อนโอเคมีคนแชทมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเน็ตเน็ตฟรีโอ้โหเออเขาจะเอาเน็ตฟรีกันนะครับก็รอดูก่อนครับรอดูรอดู รอดูครับ รอดู รอดูคอมเมนต์ก่อนครับ ถ้าเยอะสุดก็เอาอันนั้นครับ โอเคครับผมถ้าจะเอาอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ว่าผมจะดูเองว่าถ้านะครับก็ถ้าเยอะสุดอ่ะเออถ้าเยอะสุดนะครับ ก็เอาอันนั้นเลยครับนะ เอาอันที่แบบคนแบบอยากต้องการสุดนะอ่าผมจะมีตัวเลือกมาให้นะครับ ตอนนี้ก็มีคนบอกว่าเอาเน็ตฟรีครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเขียนไว้นะครับ สร้างสร้างเลยอ่ะสร้างเทคนี่ครับ เออคอมเมนต์ท่านผู้ชม คอมเมนต์โอเคนะครับ ก็มีคนเอาเน็ตฟรีนะครับเอาอ่ะหนึ่งครับ เดี๋ยวดิ นี่มันเล็กไปปะเอ้ยช่างมันนะครับอ่ะหนึ่งหนึ่งครับอ่ะหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งเน็ตฟรีครับ เน็ตฟรีนะครับอ่าเน็ตฟรีมันเล็กจัง เออ อะไรวะเนี่ย เอ้ย ไฟล์ open save print option นะไม่ใช่นะครับ เอาอันที่คนแบบต้องการเยอะสุดอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม ผมก็จะเอาอันนั้นแหละครับ อ่า นะครับ เพราะท่านผู้ชมจะเอาอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ โอ้ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่มันแบบมันเล็กเกินไปนะครับ ผมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะสร้างสร้างอะไรเดียสร้างให้มันแบบ Word แล้วกันนะ หรือว่าอะไรอะเอาอะไรเดีย Word ไหม สร้าง Word มาเขียนไหมเฮ้ยไม่ต้องเขียนก็ได้มาอ่ะเดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนละกัน อ่ะ ตอนนี้นะครับ ก็บอกว่าเอาเน็ตฟรีกันนะครับ คนหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคนเอาเน็ตฟรีแล้วนะครับ คนหนึ่งนะครับ โอเค เออ นะครับ เน็ตฟรีคนหนึ่งเหรอ อ่า อืม ก็มีคนนะ อ่ะ สมมติความไม่เห็น อืม ไม่เอาดีกว่า โอเค ก็เน็ตฟรีอ่ะ อ่ะ มาคนหนึ่งละ มา เน็ตฟรีครับ เอาง่ายๆนะ มีคนเอาเน็ตฟรีนะ คนหนึ่งนะ ก็ถ้าจะเอาอะไรก็พิมพ์ใต้คลิปด่วนนะครับ เพื่อถ้าท่านผู้ชมพิมพ์ไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่แหละครับ พิมพ์เอานะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีคนเอาเน็ตฟรีนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Word ดีกว่าครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับผมก็รีบๆคอมเมนต์มานะครับ เพราะผมมีงานที่จะต้องไปทำที่อื่นนะครับ โอเค นะครับ รีบๆคอมเมนต์กันมานะครับ เอาตัวใหญ่สุด โอเคครับหนึ่ง หนึ่งครับ มีคนเอาเอาอะไรนะ เน็ตฟรีเหรอเน็ตฟรีครับเน็ตฟรี เน็ตฟรี เน็ตฟรีครับอ่ะเน็ตฟรีเอาเฮ้ยพิมพ์ผิดโอเคเน็ตฟรีครับมีคนเอาเน็ตฟรีแล้วครับคนหนึ่งครับอ่ะ เอาไว้ในนี้ก่อนนะครับไหน อืมนะครับ ไหนดู เม้นอ่ะยังไม่มีนะครับ เอาอะไรก็พิมพ์มาด้านล่างคลิปได้นะครับคนดูคนหนึ่งคนนะครับตอนนี้โอเคครับก็ถ้ามันคลิปนี้จบไปแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไหนๆก็ได้นะครับ มาหนึ่งคลิปนะครับ คอมเมนต์คลิปไหนๆก็ได้มาหนึ่งคลิปนะครับหรือว่าจะทักเฟซผมมาก็ได้ครับอ่ะ หรือว่าคุณจะทักเฟซผมมาเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ เออผมไม่ทราบว่าผมได้เอาเฟซนั้นหรือยังนะครับถ้าไม่ได้อ้ายเดี๋ยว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 ผิดผิดเฟซผิดเฟซแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยนะครับ สักครู่นะครับอืมหืม ยังไงยังไงเดี๋ยว อืม แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องออกเฟซนี้ก่อนครับโอเค เออเฟซนี้เฟซส่วนตัวนะครับไม่ นะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ ปิดรอไปเลยก็ได้ครับตอนนี้เฟซอันนี้เฟซส่วนตัวครับเดี๋ยวออกก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว โอเค โอเคครับผมถ้าใครต้องการ ที่ว่าจะนะครับถ้าใครที่พิมพ์ในคลิปนี้ไม่ทันนะครับเดี๋ยวดูก่อนใครแชทอยู่ นะครับถ้าใครที่พิมพ์ในคลิปนี้ไม่ทันนะครับให้ให้ท่านผู้ชมนะครับพิมพ์ในเฟซผมแทนนะพิมพ์ในเฟซนี้ครับนี่ครับ ก็เฟซนี้ก็คือรับ รับคือรับทุกอย่างครับนี่ครับเฟซนี้ครับ Ak Auto ทักได้นะครับ ก็ จะรับนะครับรับทำนะครับโอเคนะครับ ก็คือพิมพ์พิมพ์บอกผมมา ก็คือแบบอ่ะพิมพ์ข้างล่างหรืออะไรแบบเนี้ย พิมพ์ให้ผมรู้นะครับแค่นั้นแหละครับไม่ก็แอดเพื่อนมาก่อนนะครับหรือว่าคือแอดเพื่อนมาในเฟซนี้นะครับผมคือรับทุกคนนะถ้าใครแอดมาก็รับหมดนะโอเคนะ ไหนดูซิตอนนี้มีกี่คนหนึ่งคนโอเคครับก็ ก็ตอนนี้ต้องการนะให้คนมาเข้ามานะครับ แล้วก็เม้นเม้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผม โพสต์ก่อนนะครับโอเค อ่านะครับ ใส่รูปภาพด้วยนะครับ ไม่เอารูปนี้ดีกว่า เบื่อแล้วรูปนี้ ใส่มาเยอะมากแล้วรูปนี้ เอารูป เอารูป เอารูปอื่นแล้วกัน โอเค รูปอะไรดี เอารูป รูปนี้แล้วกัน อ่ะ มา โอเค ก็ โอเคครับ จะเอาอะไรกันดี สี่ร้อย ซับ พิมพ์ผิดครับ พิมพ์ผิด สี่ร้อย ซับ จะเอาอะไรกันดี สี่ร้อย ซับ เออ ยังไงต่อดีวะ เอาอะไรอ่ะ เอาอะไร สี่ร้อย ซับอ่ะ พิมพ์มา คอมเมนต์มา ใต้ มา ช่องผม เม้นมา โอเค แล้วก็เอา อ่า ต้องเอาอะไรมา แชร์เหรอ เดี๋ยวต้องก๊อปไอ้นี่มา อืม ทำไงเดี๋ยว ทำไม่เป็นเว้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ โอ้ มันดูคลิปตัวเองไม่ได้เหรอวะ อืม ไม่น่า นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มีโฆษณาไป เล่นโฆษณาไป <laughs> โอเค เล่นโฆษณาไปก่อน <laughs> บังไว้ก่อน โอเค แชร์เหรอ ไหน ไอ้นี่ได้ป่าวะ เอา เอาลิงก์ท่องเลยเหรอ copy คอมเมนต์มา เอาอันนี้มันปริ้น อันนี้มันปริ้น ผิด ผิดอันครับ ผิดอัน เดี๋ยวผมต้องปิดคลิปแล้วนะ โอเคนะ คือเข้าใจนะว่าผมต้องไปที่อื่นนะครับ ตอนนี้ เอา เอา เฮ้ย อะไรวะ นะครับ สักครู่นะครับผู้ชมนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ใส่รูปใหม่ก่อน รีบแล้วตอนนี้ คือมีคนเร่งผมอยู่ตอนนี้ จะเอาอะไรกันดี สี่ร้อย ซับ แล้วก็ลิงก์ช่องด้านล่างครับ โอเค โค้ดไป อืม โอเค เอาอะไรกันดีครับ สี่ร้อย sub ครับ ตอนนี้ต้องปิดคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้มีท่านผู้ชมบอกแล้วนะ ว่าเอาเน็ตฟรีนะ นี่ครับ มีคนแล้วนะ เอาเน็ตฟรี หรือว่าจะทัก ไอ ดี ไลน์ ผมมาครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี L I N E เดี๋ยว ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ผิดผิดผิดเผลอผิดครับ แป๊บหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ นี่ครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ เดี๋ยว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 โอเค โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องปิดคลิปแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาแล้วอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย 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 คอมเมนต์เร็วๆด้วยนะครับ